นะครับสวัสดีครับกับศูนย์แบ่งต่อนะครับ มหัศจรรย์ย้ายนิทรรศการสู่โรงเรียน อี พี สามนะครับก็วันนี้นะครับ ก็จะมีพระแม่พระกกตรงนู้นเนาะเดี๋ยวผมจะไปส่งโรงเรียนด้วยแล้วก็ ของ ทั้งหกล้อนี้เลย ที่เห็นตรงนี้ จะเป็นบรรดาพวกบอร์ดนะครับบอร์ดบอร์ดที่พร้อมที่จะไป ติดตั้งเลยนะครับก็ไปติดตั้งแล้วก็ไปแต่งขอบแต่งลายเอาหน่อยนะครับก็ บอร์ดประวัติศาสตร์ภาพที่หาไม่ได้แล้วต่อให้เปิดใน Google ก็ไม่มีถ้าบอร์ดนี้ถ้าภาพบนบอร์ดนี้หายไปคือหายไปตลอดกาล นะครับวันนี้เดี๋ยวจะไปโรงเรียนกันเราจะ ได้ผมก็จะตามไปที่โรงเรียนด้วยเดี๋ยวจะไปถ่ายที่โรงเรียนอีกทีนะครับของทั้งหมดนี่คือนิทรรศการ นะครับเยอะมากจริงๆที่เห็นเป็นแผ่นข้างในยังมีอีกนะครับ เยอะมากๆนะครับคือของที่เป็นบอร์ดทั้งศูนย์เลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปดูที่โรงเรียนกันนะครับ นะครับตอนนี้หกล้อมาแล้วนะฮะ น้องๆมาช่วยแล้วก็ เข็นอันนี้มาแล้ว นี่ ครับผม คู่เลยครับอาจารย์คู่เพื่อเมียนะสุดยอดเลย
ไม่มีอะไรตัวนี้ของดีราคาดี คุณภาพสูงให้ลูกหลานได้ดูอีกร้อยปีไม่หายจากไปไหน
ครับ นะครับตอนนี้ รวมกันยกขึ้นรถหกล้อแล้วนะฮะขึ้นรถหกล้อแล้วนะครับเอาละ
เล็กเล็กมันติดเล็กมันติดเล็ก
ดันเลยดันเลย
มันติดเล็กมันติดเล็กมันติดเล็ก
ดันไปฝั่งนี้หน่อย
มันมันหน่อยนึง
เดี๋ยวขึ้นไปช่วยพัดดีกว่าไหม
อ่าดันได้ยัง
มันติดเล็กมันติดเล็กขยับลงไปก่อน
ดันไปด้านนี้หน่อย
เอาไว้ก่อน เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ดันไปด้านนี้หน่อยอึดอ่ะโอเค
เอาเลยก่อนเอาเลยก่อน
อ่ะอ่ะ อ่ะเหยียบได้แล้วเหยียบได้แล้ว เหยียบมาฝั่งนี้ได้แล้ว
ขาขาขา
เอ้ยหลบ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  อ่ะ โอเคอ่ะไป อ่ะนะครับโอเค
ออกไงอ่ะออกมาออกมาออกมา มีนอกมีนอก ไต่แล้ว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  ออกแนวลิงนะมึงอ่ะ
ตอนนี้กำลังลำเลียงอยู่นะครับ เป็นไงน้องๆไหวไหม ไหวนะอ่า นี่ก็จะขนไปให้โรงเรียนนะครับ ตอนนี้ของไปเยอะมากแล้วครับวันนี้ แต่เวลาอีกประมาณสองชั่วโมงน่าจะจบ
ไปนะ
นอกจากวันนี้เรามาขนกันนะครับในทีมงานเราก็จะมีน้องๆอาสาที่มาช่วยกันด้วยนะครับวันนี้มีน้องอาสามาเนาะ เนี่ยน้องๆอาสาน้องๆเป็นไงบ้างวันนี้ ยอดเลยนะครับเหนื่อยไหมลูก มากเหนื่อยมากนะครับก็วันนี้ขนกันทั้งวันนะเนาะ ก็สัมภาษณ์ทุกคนได้ไหมเนี่ยใครเอาหัวหน้าแก๊งมา อันนี้เป็นหัวหน้าแก๊งวันนี้นะครับหัวหน้าแก๊ง มาเร็วมาเร็วมา
เร็วตัวแทนหมู่บ้าน
มาลูกอ่า อ่าจ้าเอาวันนี้วันนี้น้องมาช่วยน้องแจกจากโรงเรียนเลยครับ
สารศาสตร์เขตร่มเกล้า
ร่มเกล้าน้องน้องชื่ออะไรเอ่ย
ชม
ชื่ออะไรนะ
ชม
ชมอ๋อเป็นไงบ้างวันนี้น้องเห็นอะไรบ้าง
ว่าของยังใช้ได้อยู่แต่เขายังไม่ทิ้งก็เลยเอาไปให้ น้องๆต่อจะได้มีประโยชน์เยี่ยมเยี่ยม
ให้โรงเรียนต่อเนาะอ๋อเป็นไงวันนี้ภูมิใจไหมที่ไม่ได้มาทำ
ใช่
ภูมิใจเนาะแล้วก็มีความสุขนะที่ได้เอาทำความดีนะครับก็วันนี้น้องๆก็จะเหนื่อยมากๆคือตอนนี้แรงพูดเริ่มจะไม่มีแล้ว เนาะน้องก็เริ่มโบกมือแบบไม่มีแรงเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับก็ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับขอบคุณมากเลยเนาะ ครับผมโอเค เอาละครับตอนนี้ของถึงโรงเรียนนนท์ประกิตวิทยานะครับบางบัวทองนะฮะอันนี้จะเป็นครูหมูที่เป็นครูศิลปะนะครับ รับปากว่าจะทำนิทรรศการใหม่นะครับ อ่าเราพูดไว้ในคลิปไว้ก่อนเลย
นิดนึงตรงนี้ต้องเอายกตรงนี้ลงก่อนนะ
อ่า
ค่อยเอา
อันนั้นจะอันนั้นจะเป็นในในในไอ ไอโบราณอ่ะ ใช่ใช่เอาไปวาง
พูดเนี้ย
หัวนี้หาย
เออเดี๋ยวไปใส่
หายในบ่ออ่ะ
เออพี่หาพี่ว่าไปไหน
เดี๋ยวนะครับมาแล้วครับ อ่ะนะครับตอนนี้นะฮะของทั้งหมดนะครับมาหนึ่งหกล้อกับหนึ่งกระบะนะครับก็ได้มาถึงโรงเรียนนนท์ประกิตวิทยาบางบัวทองแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยก็มีคุณครูช่วยกันลงของอันนี้เป็นบ่อเนี่ยมาลงเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เราอยู่กับครูวิชาสังคม
ครับสวัสดีครับ
นะครับอันนี้นะฮะ
ครับ
เดินเดินเข้ามาเลยครับเดินเข้ามาเลยครับ อ่าเดี๋ยวเพราะเสียงดังนิดนึงพี่เดินเข้ามาใกล้ๆได้เลยฮะอันนี้คุณครูชื่ออะไรครับ
ครับคุณครูต๋องครับหรือครูณัฐพงษ์ดานุชครับ
ครับเป็นครูสอนสังคมเนาะ
อ่าสอนวิชาสังคมศึกษาแล้วก็ประวัติศาสตร์ด้วยครับ
บ่อนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณหอไทยนิทัศน์ครับแล้วก็มูลนิธิกระจกเงานะครับที่ได้ประสานให้อ่าสื่อการสอนอันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับอันนี้
นิทัศน์ครับ
ครูเคยพูดก่อนว่าอันนี้ครูเคยเห็นของจริงมาแล้วครับครูเรียนอยู่โคราชนะครับก็มีมีโอกาสได้เข้าไปดูของจริงแล้วอันเนี้ยมันมันดีมากก็คือนอกจากนักเรียนที่จะนักเรียนจะได้เห็นแบบเห็นจริงๆแบบเนี้ย
อ๋อ
บางทีเขาได้เห็นแค่เป็นรูปภาพเป็นคลิปวิดีโอไม่ได้แบบว่ามาดูในลักษณะที่มันมันมันเป็นจริงแล้วก็เหมือนจริงขนาดนี้ ก็ถือว่าก็ก็ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ สื่อที่ที่เห็นอยู่ด้านหลังครับ ก็มีหลายๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาพเขียนสีก่อนประวัติศาสตร์ครับจะจะมีจะมีเขียนเหมือนเหมือนลงลงเข้าไปด้วยครับอันนี้
เนาะ น่าจะอันนี้หรือเปล่าครับใช่ไหม
อ่าอันอันนี้ครับ อันนี้อันนี้ครับ อันนี้ภาพเขียนสีก่อนก่อนประวัติศาสตร์ครับ
โอ้อันนี้
อันนี้ครับ อันนี้ก็เป็น ก่อนประวัติศาสตร์นะครับ ก็คือในเรื่องของการเขียนในผนังถ้ำการเขียนตามเพิงผาหน้าถ้ำนะครับ อันนี้เป็นก่อนก่อนประวัติศาสตร์ แล้วก็จะมีความรู้ในหลาย ๆ เรื่องครับ ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทยครับ ความรู้เกี่ยวกับ
เยอะเลย
ตัวอักษรนะครับ อักษรไทยนะครับ ก็ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยว คิดว่าโรงเรียนก็น่าจะจัดเป็นนิทรรศการนะครับ ให้กับนักเรียนแล้วก็เยาวชนที่อยู่ในอำเภอบางบัวทองเนี่ยครับ ได้ได้มาดูนะครับเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์ด้วยครับ
ครับ ก็จะมีแล้วก็มีหลาย ๆ อย่างนะครับคุณครูเนาะคุณครูน่าจะได้ใช้สอนเต็มที่แล้วก็เห็นว่าจะมีให้เด็ก
ครับใช่ครับ ครับ
ๆ ภายนอกเข้ามาเรียนได้ด้วยเนาะ
ครับ ครับ
โอ้เนี่ยครับ เป็นเรื่องมหัศจรรย์มาก ๆ เราย้าย
ครับ
พิพิธภัณฑ์หอไทยนิทัศน์ มาสู่โรงเรียนได้มีคุณครูเป็นผู้สอนจริง
ครับ
นะครับแล้วก็สอนเรื่องพวกนี้อยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นประโยชน์มาก ๆ นะครับก็ขอขอบคุณคุณครูมากเลยครับขอบคุณครับ
ครับต้องขอขอบคุณครับขอขอบคุณ
ได้ครับผมขอบคุณมากเลยครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพอ
แล้วอีกครั้งหนึ่งครับที่แบ่ง
พอถ้ามีความคืบหน้ายังไง
ครับ
เดี๋ยวอาจจะมาถ่ายกันไปอีกรอบหนึ่ง
ครับ
เนาะเดี๋ยวอาจจะรบกวนคุณครูอีกทีนะครับผมขอบคุณนะครับ
ครับ ครับ ครับครับผมครับ
คนนี้จริงๆ ครูคนนี้เก่งมากนะครับทำเรื่องหัวโขนทำเรื่องอะไรหลายๆอย่างนะครับคุณครูครับของเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็น สื่อการเรียนรู้ที่มีคุณค่าสำหรับโรงเรียนของเรานะครับ ก็ขอขอบคุณ มูลที่กระจกเงาแล้วก็น้องแบงค์นะครับที่ให้การสนับสนุนโรงเรียนด้วยดีมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสื่อการเรียนรู้เรื่องของวัสดุอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เป็นสื่อขนาดใหญ่ ซึ่งวันนี้นะครับ ทางผมในฐานะหัวหน้างานอาคารสถานที่โรงเรียนศรีอยุธยาก็รู้สึกดีใจมากนะครับ กับการต่อยอดแหล่งเรียนรู้ในครั้งนี้ ก็คิดว่าจะได้รับความอนุเคราะห์จากมูลที่กระจกเงาแล้วก็น้องแบงค์อยู่เรื่อยๆแล้วก็ตลอดไปครับ ก็ต้องขอขอบคุณณโอกาสนี้ด้วยครับ
ครับ ได้ครับผมขอบพระคุณนะครับคุณหมูครับขอบคุณครับครับผมโอเคครับ
ครับผมขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ